แซ่บแบบตะโกน ชมพู่อารยามาในลุคเสื้อยืดกางเกงยีน แต่เห็นแล้วซู้ดปาก แม่ไม่แผ่วเลยจริงๆ ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเลยจริงๆค่ะสำหรับแฟชั่นไอคอนคุณแม่ลูกสามอย่างชมพู่อารยา ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ถูกอกถูกใจแฟนๆเทคะแนนให้เต็ม10ไม่หัก ยืนหนึ่งเรื่องแฟชั่น สร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยค่ะ อย่างล่าสุดในวันหยุดแม่ชมก็มาในลุคชิลๆสบายๆ ด้วยเสื้อยืดง่ายๆ match กับกางเกงยีนขายาว แต่เห็นแล้วร้องว้าวตั้งแต่หน้าปากซอยกันไปเลยค่ะ สวยสะดุดตามากแม่ ด้วย detail เก๋ๆทั้งเท่ทั้งแซ่บแบบซูดปาก สมศักดิ์ศรีเจ้าแม่สายแฟมากจ้า งานนี้แฟนๆไม่รอช้าเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมชื่นชมในความแซ่บของแม่กันเป็นแถว